ให้อีหล่าบักหล่าลูกหล่าเลี้ยงง่ายใหญ่สูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงอาวสูงเพียงต่อเจ้าอย่าได้ฮักใหญ่เพียงรักเจ้าอย่าได้คนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้หมองเหมือนเทาอย่าได้เกาเสียสีให้เจ้าได้มีสีแสงดังพระจันทร์มีวันคืนดังดวงพระอาทิตย์ให้เจ้ามีฤทธิ์คือพระโมคคัลลาอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมัน
คำผูกแขนเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ สามสิบสองขวัญให้แล่นมาเต้า เก้าสิบสองขวัญให้แล่นมาโฮม ฝ้ายเส้นนี้แม่นฝ้ายอินทาเทวดาส่งมาแต่ฟ้า เพิ่นบอกว่าเอามาผูกแขนหลาน เอามาแต่ขุนขวัญแถนล้อแถนลอ เอามาผูกน้อยหน่อรูปหล่อคอไข ขอให้เจ้าไวเหมือนมณีกาบ ยศลาภแล่นมาหา โรคาอย่าได้มาใกล้ ให้อีหล่าเลี้ยงง่ายใหญ่ไวใหญ่เพียงลุงสูงเพียงพ่อเพียงแม่ ให้อีหล่าได้อยู่เฒ่าอยู่แก่คือพระโพพระไฮเด้อ จงมีอายุวัณโณสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเด้ออีหล่า
กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองหลายๆคนเนาะอาจจะอยากได้คำผูกคอต่อแขนหรือว่าคำอวยไซให้พรเพื่อไปผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานของเฮาในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองสิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้องตัวของ Chansouk เองเนาะบ่ได้แม่นหมอพรและก็บ่ได้เป็นหมอพรแต่ด้วยความที่ว่า Chansouk นั้นชื่นชมและก็ฮักมักอ่าในบทอวยไซให้พรอิหยังต่างๆบ่ว่าจะเป็นบาสีสู่ขวัญปีใหม่บาสีสู่ขวัญขึ้นเฮือนใหม่บาสีสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวแม่ออกกับเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าบทอวยไซให้พรหรือว่าบทผูกคอต่อแขนในงานต่างๆเนาะเพื่ออยากอนุรักษ์รักษาไว้ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้นำเอาไปเว้าไปว่าเนื่องในโอกาสและก็วันเวลาต่างๆให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองถ้าว่าใดบ่ถูกบ่ต้องเนาะ Chansouk เองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องป้องปายหลายๆเนาะด้วยความที่ว่า Chansouk นั้นชื่นชมและก็ฮักมักและอยากเอามาเว้ามาว่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังเพื่อผู้ที่ว่าเพิ่นต้องการอยากนำเอาไปเว้าไปว่าเนื่องในโอกาสและก็วันเวลาต่างๆให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง แล้วเนาะอ่ะช่วงนี้ใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าทอดอ่ะใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะพี่น้องช่วงนี้อ่ะอยู่ที่เยอรมันเนาะอากาศอากาศเย็นหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นเนาะอาจจะเว้าลงหน้าลงหลังแน่น้อยนึงเนาะพี่น้องและเนาะช่วงนี้ใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงเนาะอย่าลืมจดไว้ซ้อมไว้เนาะผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานของเฮาก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้องแล้วก็บ่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวทุกคนก็มาเตรียมจดคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยนั่นเองเนาะและทุกคนก็มาเตรียมจดแต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันเนาะ ผู้ใดนั้นจดบ่ทันและก็มีความยุ่งยากเนาะ Chansouk เองก็มีปึ้มนี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆเนาะและอยู่ในปึ้มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนว่าใหม่เนาะอยู่ในปึ้มมีทั้งอ่าอยู่ในปึ้มนี่เนาะมีทั้งบทสมบัติสมมาพ่อแม่สมบัติสมมาผัว ผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าผู้แก่เล็กๆน้อยๆจังซี่มีหมดในหัวเดียวกันเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหา Chansouk ได้เบอร์ไลน์ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะถ้าว่าทุกคนมีความยุ่งยากในการท่องการเว้าการว่าเนาะเฮาเอาปึ้มมาและท่องตามปึ้มได้แล้วก็เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจเนาะและอยู่ในปึ้มนี่ก็จะก็จะง่ายนะพี่น้องคือจังผูกคอต่อแขนเด็กน้อยอย่างสิก็จะมีรูปให้เบิ่งแบบสิเนาะหนึ่งง่ายแล้วก็สะดวกสบาย ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจเนาะเราบ่เว้าหลายอย่างห่างเดี๋ยวก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยบทที่หนึ่งว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญมา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญอยู่ ฝ้ายดอกต่างคำฝ้ายขาวต่างแก้ว อ่านอยู่ในปึ้ม Chansouk จะบ่ได้ใส่นะว่าพ่อแม่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงข่อยผูกแล้วให้เจ้าใหญ่เจ้าสูงเนาะอันแต่ว่าถ้าผู้เฮาเป็นแม่เฮาก็ใส่แม่เนาะพ่อก็ใส่พ่อเอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงก็ใส่นะแต่ว่าในปึ้มมัน Chansouk จะใส่ว่าข่อยผูกแล้วให้เจ้าใหญ่เจ้าสูงเนาะ Chansouk จะว่าอันนี้อันนี้ Chansouk เป็นแม่ Chansouk ก็จะใส่แม่เนาะแม่ผูกแล้วให้อีลาใหญ่บักให้อีลาบักลาใหญ่สูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้าให้เจ้าคมดังผ้าให้เจ้ากล้าดังหิน ให้เจ้ามีสติปัญญาล้ำเลิศประเสริฐกว่าคนทั้งหลายกินข้าวเจ้าจะได้อมกินนมเจ้าจะได้ห้าข้าวตกปากเจ้าจะได้คายกินข้าวทอไข่เป็ดให้เจ้าหน้าใหญ่กินข้าวทอไข่ไก่ให้เจ้าตุ้ยเจ้าพีให้เจ้าพีคือบักฟักให้เจ้าหนักคือบักแตงให้เจ้ามีฤทธิ์แฮงผาบมารพันให้อายุวันโนสุขังพลังบันยืนบันยืนได้ลูกลาอีลาบักลาเฮาก็ใส่ว่าไปเนาะแล้วเฮาก็เป่ามนต์เป่าพรเป่าคาถาเป่าพรอันประเสริฐนั้นเข้าไปในมือในแขนของลูกหลานเฮาก็จะได้เป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมาฟังบทที่สองคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าเอน้อย และบทนี้เนาะพี่น้องใส่ได้ทั้งเด็กน้อยและก็เอน้อย อยู่ในปึ้มก็มีหลายบทอยู่ทุกคนก็ไปเลือกใส่เนาะได้เนาะว่าบทใดเหมาะสำหรับผู้อ้าวใหญ่และก็ผู้เด็กน้อยและก็เอน้อยเอน้อยเกิดใหม่เนาะแต่ Chansouk เว้ามานี่สองบทนี่แม่นสำหรับใส่ได้ทั้งเด็กน้อยและก็เอน้อยที่ว่าเกิดใหม่เนาะบทที่สองคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าเอน้อยว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่สามสิบสองขวัญให้แล่นมาเต้า เก้าสิบสองขวัญให้แล่นมาโฮม ถ้าว่าผู้ใดมากอันสามสิบสองขวัญแล่นมาเต้า เก้าสิบสองขวัญให้แล่นมาโฮมเนี่ยก็สามารถใส่ได้เนาะ คือจังว่าคำนำหน้านี่แล้วแต่ว่าผู้ใดจะสะดวกสบายใส่แบบใดเนาะ ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ อ่าสามสิบสองขวัญให้แล่นมาเต้าเก้าสิบสองขวัญให้แล่นมาโฮมให้ให้อีลาบักลาเป็นคนคำฮู้ของพ่อกับแม่อันนี้ก็ใส่เอาเนาะพี่น้อง <laughs> คำได้ดีคำได้งามเขาก็ตืมใส่ไปเนาะให้บักลาอีลาเป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงใหญ่ขึ้นมาเจ้าเฮียนหนังสือเก่งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนในลูกหลานนี่เขาก็ใส่บาไปเนาะอ่าอ่าให้ให้อีลาบักลาเป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงใหญ่ขึ้นมาเจ้าเฮียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลาให้ลูกหลาเลี้ยงง่ายใหญ่สูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงอ่าวสูงเพียงต่อจะได้ฮักใหญ่เพียงรักจะได้คนจะได้มนเหมือนตองจะได้หมองเหมือนเทาจะได้เกาเสียสีให้เจ้านั้นมีสีแสงคือดังพระจันทร์มีวันคืนดังดวงพระอาทิตย์จะไม่ลิดคือพระโมคคัลลาอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนได้ลูกหลาอีลาบักลาเขาก็ใส่ว่าไปเนาะแล้วแต่ว่าพ่อแม่อ่าเอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงอยากใส่เนาะอันคำทางอันท้ายเนี่ยเพราะว่า Chansouk จะใส่ไปหลายมันก็สิหลายเพราะเนาะเพราะฉะนั้นก็ใส่ไปเอาเนาะว่าเออลูกล่าอีล่าบักล่าก็แล้วแต่ว่าผู้ใดอ่ามักอ่าคำใดก็สามารถเลือกใส่ได้เนาะพี่น้อง หลังจากเขาเว้าสุดแล้วเขาก็จะเป่ามนต์เป่าพรเป่าคาถาเป่าพรอันประเสริฐนั้นเข้าไปในมือในแขนของลูกหลานเขาเนาะก็จะเป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอาเว้าย้ำอีกเทื่อนึงเนาะให้อีลาบักลาเป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงใหญ่ขึ้นมาเรียนหนังสือเก่งให้จะให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลาให้ลูกหลาเลี้ยงง่ายใหญ่สูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงอ่าวสูงเพียงต่อจะได้ฮักใหญ่เพียงรักจะได้คนจะได้มนเหมือนตองจะได้มองเหมือนเทาจะได้เกาเสียสีให้เจ้านั้นมีสีแสงคือดังพระจันทร์มีมันคือดังดวงพระอาทิตย์ที่จะไม่ลิคือพระโมคคัลลาอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนในลูกหลาอีลาบักลาแล้วก็เป่ามนเป่าพรเป่าคาถาเป่าพรอันประเสริฐนั้นเข้าไปในมือในแขนของลูกหลานเฮาก็จะได้เป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเพราะฉะนั้นช่วงอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงก็อย่าลืมจดไว้ซ้อมไว้เอาไปผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานของเฮาก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองคำเว้าคำว่าที่ว่าเป็นมงคลเมื่อเฮานำเข้ามาอยู่ในเฮือนในซานเมื่อเฮานำเอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้พี่ให้น้องของเฮาแล้วก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเนาะอ่านี่ก็เป็นพรดีๆเป็นพรอันม่วนที่ว่า Chansouk นำเอามาต้อนมาฝากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดี
ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม